แพรว The Jet Set.
Luxury Wow สนับสนุนโดย เอกสิทธิ์เหนือระดับ Camry The Ultimate Experience.
สวัสดีค่ะ ลูกแก้วกรกมลชิตพงศ์ค่ะ พบกันเช่นเคยในช่วง Luxury Wow นะคะ แล้ววันนี้ลูกแก้วจะพาคุณผู้ชมไปว้าวที่ไหน ตามลูกแก้วมาเลยค่ะ ขอขอบคุณการเดินทางสุดพิเศษจาก Toyota Camry The Ultimate Experience.
แพรว The Jet Set.